เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของคนในท้องถิ่น เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะในปัจจุบันนี้รัฐบาลได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และในวันนี้นะคะเรามากันที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะได้มีการต่อยอดองค์ความรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการทำการเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน ให้สามารถที่จะหารายได้และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ช่วงคนไทยต้องรู้ ศูนย์เรียนรู้สวนหลังบ้านแห่งนี้มีเนื้อที่กว่า เจ็ด ไร่ มีการปรับเปลี่ยนวิธีด้วยการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน มีการบริหารจัดการที่ดินเป็นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือ การแบ่งเป็นการทำนาข้าว มีบ่อน้ำเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง มีการเลี้ยงปลาหลากหลายสายพันธุ์ พร้อมกับการเลี้ยงสัตว์ เช่นไก่ กบ และเลี้ยงไส้เดือนเอาไว้ย่อยสลายอินทรีย์แล้วนำกลับมาใช้เป็นปุ๋ย ในแปลงพืชผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้บริเวณโดยรอบอีกด้วยครับ ซึ่งพื้นที่รอบบ่อน้ำนั้นก็ได้มีการปลูกพืชผักผสมผสานที่ให้ผลผลิตเร็ว ปัจจุบันได้ปรับให้เข้ากับยุคสมัยในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งเป็นรูปแบบของการท่องเที่ยวที่กำลังจะขึ้นมาเป็นกระแสหลักหลังโควิด สิบเก้า ซึ่งมองว่าการท่องเที่ยวแบบนี้ตอบโจทย์ทั้งการหลีกหนีพื้นที่ชุมชนหนาแน่น และได้เรียนรู้สิ่งแวดล้อมและสุขภาพ รวมถึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะเรามาที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านค่ะ และจะมาพูดคุยกับคุณนงนุชสลาหอม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านห้วยขวาง ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งคุณนงนุชนะคะเป็นทั้งผู้นำชุมชน และผู้นำแนวคิดที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นได้สามารถหารายได้ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยรายละเอียดเหล่านี้กันค่ะกับคุณนงนุชสลาหอมค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นค่ะอยากให้ผู้ใหญ่ได้เล่าถึงจุดเด่นของสวนหลังบ้านแห่งนี้ให้พวกเราได้ทราบกันหน่อยค่ะ
สวนหลังบ้านเนี่ยก็เปรียบเสมือนสถานที่ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะ เป็นสวนเกษตรธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดาเนี่ยก็คือสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่งนะคะ ก็คือสถานที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ ที่รกร้างว่างเปล่าธรรมดาธรรมดานั่นเองนะคะ แต่เกิดขึ้นได้เพราะว่าผู้ใหญ่นั้นมีความเชื่อมั่นในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าคือศาสตร์ทางรอด
ค่ะ
นะคะ ก็เลยพยายามชักจูงชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องการพึ่งพาตนเอง ในเบื้องต้นก็คือการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายในบ้านนะคะ
อืม
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเขามองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แล้วก็ทำไม่คุ้มเหนื่อย สถานที่ตรงนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบให้กับชาวบ้านในการที่จะเอ่อเริ่มต้นเอ่อปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายค่ะ
ค่ะ และเบื้องต้นได้มีการพัฒนาที่ที่แห่งนี้อย่างไรบ้างคะ
คือจากสถานที่ที่เป็นที่รกร้างนะ แล้วก็เราก็เลยมีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็หลักของทฤษฎีใหม่นะคะ
ค่ะ
เข้ามาปรับปรุงในพื้นที่ก็มีทั้งเอ่อสระน้ำ มีนาข้าว มีปลูกผักสวนครัว มีที่อยู่อาศัย แล้วก็มีการปลูกไม้ป่าต่างๆ เพื่อเป็นไม้ใช้สอยนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านได้ ได้ ได้ใกล้ชิด แล้วก็ได้เห็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือหลักทฤษฎีใหม่เนี่ยได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
ดีกว่าคำบอกเล่า นี่คือภาพที่เห็นด้วย
อืม
ด้วยสายตาของตัวเองค่ะ
ค่ะสำหรับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ทางผู้ใหญ่ได้น้อมนำมาปรับใช้ได้มีการเสนอแนวความคิดและเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนในเรื่องอะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นพึ่งพาตนเองอย่างง่ายๆ ก็คือการเริ่มต้นการปลูกผักสวนครัวเพื่อจะลดรายจ่ายนะคะ
อืม ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ก็คือการช่วยเหลือกันในสังคมนะคะ นี่คือสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่ผู้ใหญ่เนี่ยดึงมานะคะ และรวมทั้งการดึงชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้จากสวนเกษตรธรรมดาให้กลายมาเป็นศูนย์การเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในที่สุดค่ะ
ค่ะ แล้วความพอเพียงในความคิดเห็นของผู้ใหญ่นั้นคืออะไรคะ
ความพอเพียงอ่ะในสาย ใน ในความคิดของผู้ใหญ่นะไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องอยู่อย่างอัตคัดขาดแคลนนะคะไม่จำเป็นต้องปลูกผัก
ค่ะ
หาปลาเลี้ยงไก่
อืม
นะคะ แต่ความพอเพียงของใน ใน ในมุมมองของความคิดของผู้ใหญ่นั้นก็คือสามารถที่จะทำธุรกิจได้ แล้วก็สามารถที่จะ เลี้ยงตัวเองได้ และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่เบียดเบียน แล้วก็ไม่ทำร้ายธรรมชาติค่ะ
ค่ะ และสวนหลังบ้านแห่งนี้มีกิจกรรมอะไรในการพัฒนาและให้แนวคิดกับคนในชุมชนบ้างคะ
คือสวนหลังบ้านเนี่ยต้อง ต้องเรียนก่อนนะคะ ที่เนี่ยเป็นสวนการเกษตร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ใหญ่นั้นอยากจะให้ทุกคนนั้นได้ ได้ทำในเบื้องต้นก็คือการเริ่มต้นปลูกผักสวนครัว เมื่อมีทุกคนน่ะเริ่มต้นปลูกรู้สึกว่ามีความชอบนะคะ อันนี้คือการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ
ค่ะ
การมีอาหารสำหรับการบริโภคในแต่ละวันแต่ละมื้อ ซึ่งก็คือความมั่นคงทางอาหารนั่นเอง เมื่อเรามีความมั่นคงทางอาหารแล้ว เราก็ต่อยอดพัฒนาให้เป็นธุรกิจเล็กๆของชุมชนนะคะ
อืม
เราสามารถที่จะร่ำรวยได้จากการเกษตรนะคะ เราสามารถที่จะให้ชาวบ้านนั้นเปิดมุมมองใหม่ๆ ว่าการเกษตรนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแค่ปลูกผักสวนครัวอย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะทำเป็นธุรกิจเล็กๆ แล้วก็ การเป็นเกษตรกรเนี่ยต้องมองถึงการตลาดด้วย และก็ต้องมองถึงกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้ามาที่สวนของเราด้วยค่ะ
ค่ะ และเป้าหมายที่สำคัญล่ะคะคืออะไร
เป้าหมายที่สำคัญของการทำสวนหลังบ้านคือการพัฒนาคนค่ะ
ค่ะ
การพัฒนา ชาวบ้านในหมู่บ้านรวม ในหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลท่าผานะคะ พัฒนาดึงศักยภาพ ดึงองค์ความรู้ ดึงภูมิปัญญาต่างๆที่ชาวบ้านมีนั้นเอาออกมาทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่า แล้วก็พัฒนาเขานะคะในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น
อืม
นะคะ แล้วก็ส่งต่อองค์ความรู้ตรงนี้ ให้กับชุมชนอื่นๆรอบทั่วๆไปที่เดินทางเข้ามาศึกษาดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านค่ะ
ค่ะ จากที่ผู้ใหญ่บ้านได้บอกว่าคำว่าพัฒนาคน พัฒนาในเรื่องนี้เนี่ยเราพัฒนาในเรื่องอะไรบ้างคะ
คือการพัฒนาของผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่จะพัฒนาคนในสาม สามรุ่น
ค่ะ
สามรุ่นนะคะรุ่นแรกๆเนี่ยก็คือรุ่นเด็กแล้วก็เยาวชนแล้วก็รุ่นกลางๆมาก็คือรุ่นอย่างกับผู้ใหญ่เงี้ยนะคะแล้วก็รุ่นผู้สูงอายุรุ่นเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่มองว่าเป็นเรื่องอนาคตเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็ทำโครงการกล้าชุมชนเนาะ
อืม
กล้าชุมชนทำดีเพื่อบ้านเกิดเพื่อปลูกฝังทัศนคติที่ดีแล้วก็ ความคิดที่ดีๆโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยเข้ามา มาปรับใช้เป็นแนวคิดพาเด็กๆเนี่ย ให้ไปเก็บขยะทำยังไงก็ได้ให้เขามีความรู้สึกว่าเขารักที่นี่ที่นี่คือบ้านของเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำเป็นประโยชน์แล้วให้กับชุมชนเนี่ยอยากจะให้เด็กๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆเริ่มต้นทำนะคะเมื่อเขามีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะที่บ้านเขาแต่หมายความว่าทั้งชุมชนเขาจะทำ
อืม
หลายๆอย่างเพื่อที่จะทำให้ชุมชนนั้นดีขึ้นนะคะเป็นการส่งต่อหมายต่อจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งก็คือรุ่นของเด็กนะคะหลังจาก รุ่นอย่างผู้ใหญ่เนี่ยผ่านไปแล้วก็จะเป็นรุ่นต่อไปที่จะผ่านเข้ามาส่วนรุ่น ผู้สูงอายุนั่นคือปูชนียบุคคลที่สำคัญของหมู่บ้านเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่จะไปขอองค์ความรู้ต่างๆที่จะเอามาพัฒนาในหมู่บ้าน
ค่ะ
ดึงความรู้ระหว่างคนรุ่นเก่าและก็คนรุ่นใหม่เอามาผสมกันอยู่ที่ตรงกลางเพื่อที่จะให้คนหลายๆคนนักท่องเที่ยวนะคะที่เวลาเดินทางมาที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านหรือ
อืม
กลุ่มบุคคลหลายๆคนที่อยากจะมาได้ความรู้เนี่ยได้มาดูความรู้ตรงนี้ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างความคิดของคนรุ่นใหม่และก็องค์ความรู้ของคนรุ่นเก่าค่ะ
อืมเยี่ยมเลยค่ะจากการที่เดินทางมาที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะตลอดการเดินทางปอเห็นค่ะว่าทุกบ้านเลยแทบทุกบ้านจะมีการแยกขยะเป็นขยะพลาสติกขยะขวดอยากทราบว่าผู้ใหญ่มีการให้ความรู้กับคนในชุมชนในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
คือเมื่อกี้นี้เรียนไปแล้วว่าเราทำโครงการกล้าชุมชนทำดีเพื่อบ้านเกิดนะคะเรานำเด็กๆเนี่ยมาทำกิจกรรมเดือนหนึ่งเราจะมาครั้งหนึ่งไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆพาเด็กๆไปเก็บขยะแล้วพอเราเก็บขยะตอนช่วงแรกๆเราเก็บเฉยๆไม่ได้มีการคัดแยก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราก็มาสอนเด็กอีกค่ะพอหลังจากเก็บมาแล้วเราก็มาสอนเด็กอีกว่าเราจะต้องมีการคัดแยกขยะนี้คือขยะอะไรนี่คือขยะที่นำกลับมาใช้ได้ขยะตัวนี้สามารถนำกลับไปทำเป็นปุ๋ยได้
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งก็เราก็ สร้างให้เด็กนั้นมีองค์ความรู้แล้วก็นำไปทำที่บ้านทุกๆบ้านโดยเราก็จะมีรางวัลให้กับเด็กๆในช่วงวันเด็กเพื่อเป็นเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งอะค่ะที่
ค่ะ อืมค่ะ
หลอกล่อให้เด็กทำความดีซึ่งมันจะติดเป็นนิสัยโดยการน้อมนำนี่แหละค่ะก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนั่นแหละเอามาซึมเพื่อที่จะให้เด็กทุกคนน่ะมีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของตัวเองอยากให้สะอาด
อืม อืม ค่ะ เป็นตามแนวคิดเลยว่าเราจะต้องเริ่มจากการพัฒนาคนในแต่ละรุ่นขึ้นไปอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และในทราบในตอนนี้ค่ะว่าผู้ใหญ่บ้านมีการจัดทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรขึ้นอยากให้เล่าให้พวกเราได้ฟังก่อนค่ะว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี้คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ คือสวนหลังบ้านเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มมาเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรไม่ไม่นานนี้เหตุผลนะคะก็คือตอนแรกเนี่ยเราเป็นสวนเกษตรธรรมดาคนที่สนใจเข้ามาก็คือกลุ่มเกษตรกรนะคะ
อืม
ทุกลำดับของการพัฒนาของสวนหลังบ้านเนี่ยเราจะมีการพูดคุยกันระหว่างผู้ใหญ่และก็ชาวบ้านว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะคะเราเริ่มขยับจากการจากสวนเกษตรมาเป็นศูนย์การเรียนรู้เพราะเราอยากจะให้
ค่ะ
เราอยากจะกระจายองค์ความรู้ต่างๆตรงนี้ให้กับหลายๆคนที่อยากจะเข้ามาเห็นว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่เป็นอย่างไรด้วยตัวด้วยตาของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนั้นเริ่มต้นปลูกนะคะก็เราก็ขยับขึ้นมาเป็นศูนย์การเรียนรู้กลุ่ม กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้และก็หน่วยงานราชการต่างๆเพราะฉะนั้นยังไม่พอนะคะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้กลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมขึ้นก็เลยขยับขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็เจาะกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มเด็กแล้วก็เยาวชนเด็กเล็กๆตั้งแต่สามขวบเพื่อที่จะให้มาทำกิจกรรมสันทนาการเราแปลงกิจกรรมการเกษตรธรรมดาธรรมดาอย่างเช่นกิจกรรมดำนาเนี่ยให้กลายเป็นกิจกรรมดำนามหาสนุก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
เรามีการเลี้ยงกบแต่เราก็แปลงเป็นกิจกรรมจับกบไฮโซ
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะเรามีกิจกรรมสานปลาตะเพียนมีกิจกรรมอัศวินม้าก้านกล้วยให้เด็กๆเนี่ยได้มาสนุกกันได้มีกิจกรรม สไลเดอร์โคลนนะคะให้เด็กๆมาเหยียบดินเล่นโคลนให้เรียนรู้วิถีการเกษตรนะคะว่าจริงๆแล้วเราอยากจะเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ค่ะที่ว่าทัศนคติที่ว่า
อืม
เกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่ลำบากยากเข็นแล้วก็ยากจน
ค่ะ
เราอยากจะเปลี่ยนมุมมองทัศนคติของเด็กๆว่าจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ย อาชีพเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความสนุกซ่อนอยู่แล้วก็มีความสุขด้วย
ค่ะ ค่ะ แน่นอนที่สุดในช่วงนี้นะคะ เกิดการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า สวนหลังบ้านนี้มีส่วนในการสร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชนอย่างไรบ้างคะ
ต้อง จุดเริ่มต้นของการเกิดสวนหลังบ้านคือการทำให้ชาวบ้านนั้นพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้สวนหลังบ้านเนี่ยปิดตัวลงในเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
แต่ไม่สามารถที่จะมาทำร้ายชาวบ้านหมู่ที่สิบเอ็ดได้เลยเพราะว่าทุกบ้านนั้นปลูกผักสวนครัวมีความมั่นคงทางอาหารอยู่แล้วคือปลูกผักสวนครัวทุกบ้านมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักสวนครัวเพราะฉะนั้น
อืม
เขามีอาหารทานเพราะฉะนั้นต่อให้โควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยรุนแรงขนาดไหนแต่ก็ไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเขาเรียกความมั่นคงทางอาหารของชาวหมู่ที่สิบเอ็ดได้ค่ะ
อืม และในฐานะที่ผู้ใหญ่นั้นเป็นทั้งผู้นำชุมชนและเป็นปราชญ์แห่งความมั่นคงของกอรมน ถ้ามีประชาชนทางบ้านมีความสนใจค่ะ ที่อยากจะทำการเกษตรแบบผสมผสานหรือทฤษฎีใหม่ อยากให้ผู้ใหญ่นั้นแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านว่าเราจะเริ่มต้นได้อย่างไรบ้างคะ
สำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะที่อยากจะเริ่มต้นสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะจริงๆแล้วไม่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องไปขุดสระ ไปทำอะไรสถานที่ที่ใหญ่โตผู้ใหญ่แนะนำนะคะว่าขอให้ทุกคนนั้นเริ่มต้นปลูก
อืม
ปลูกแค่หนึ่งต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วพอปลูกแล้วมีความรู้สึกว่าปลูกหนึ่งต้นไปแล้วดูพัฒนาการของต้นไม้ที่เราปลูกอย่างเช่นเราปลูกมะเขือหนึ่งต้น
อืม
ดูมันผลิดอกออกผลแล้วเรามีความรู้สึกอย่างไรเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเวลาเราเด็ดมาทานแล้วเรามีความรู้สึกอย่างไรมีความรู้สึกว่ามีความสุขเราเริ่มปลูกปลูกต้นที่สองค่ะ
อืม
สอง สาม สี่แล้วเราค่อยๆพัฒนาเมื่อมีมีความรู้สึกว่ามันปลูกแล้วมีความสุข แล้วเราค่อยๆพัฒนาต่อยอดนะคะถ้าไปทำธุรกิจเป็นธุรกิจได้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่จำเป็นจะต้องจนเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะพัฒนาเป็นธุรกิจเล็กๆแต่ที่สำคัญที่สุดมันจะต้องไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาแล้วสังคมดึงคนหลายๆคนใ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 นสังคมไม่ว่าจะเด็ก
ค่ะ
และคนแก่ในหลายๆคนเข้ามาร่วมกันมาช่วยกันมันจะทำให้เป็น
อืม
เอ่อเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่เข้มแข็งค่ะแล้วสามารถที่จะทำให้ สังคมนี้มันอยู่ได้แล้วเป็นการแข็งแรงจากรากหญ้า จริงๆค่ะ
ค่ะ และสำหรับบางบ้านที่เขาอาจจะมีพื้นที่ที่จำกัดอยู่ในเมือง เราควรจะเริ่มปลูกพืชชนิดไหนที่เป็นพืชที่เริ่มปลูกง่ายๆ และสามารถที่จะเริ่มทดลองก่อนที่จะขยายผลไปสู่พืชชนิดอื่นค่ะ
คือจริงๆแล้วผู้ใหญ่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องพืชผักสวนครัวนะคะ
ค่ะ
กะเพราโหระพาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพริกอย่างเงี้ยควรสามารถที่จะปลูกติดบ้านเอาไว้นะคะเพื่อเป็นการลดรายจ่ายในเบื้องต้นนะคะถึงแม้เราจะไม่มีที่เยอะแยะเราสามารถปลูกในกระป๋องในกระถางต่างๆได้นะคะเพียงแต่ว่าเราเริ่มต้นปลูกนะคะก็จะทำให้เรามีความสุขคือการปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ได้ปลูกแค่ปลูกแล้วจะได้แค่ผลผลิตทาง เป็นเป็นผักผลไม้อย่างเดียวแต่เป็นการปลูกความสุขให้กับตัวเราเองด้วย
อืมค่ะ
แต่สำหรับสวนหลังบ้านเนี่ยสวนหลังบ้านเนี่ยนอกจากปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วสิ่งที่สวนหลังบ้านปลูกก็คือ ปลูกความเป็นคน
ค่ะ
นะคะปลูกคือการดึงแล้วก็พัฒนา ให้กลุ่มคนต่างๆทุกกลุ่มนั้น พัฒนาขึ้นนะคะ
ค่ะ และเท่าที่เปิดศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มาผลสำเร็จนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อ เราเปิดมาเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยประมาณสองปีสองปีกว่านะคะก็มีผู้คนเข้ามาศึกษาดูงานจากทั่วประเทศนะคะเดินทางเข้ามาที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านซึ่งตอนแรกๆเนี่ยต้องเรียนเลยว่าตกใจเหมือนกันว่า
ค่ะ อืม
เขามากันได้ยังไงนะคะก็เกิดจากการบอกต่อนะคะว่าพอเข้ามาแล้วเรามีรูปแบบการนำเสนอที่ไม่ได้เหมือนที่อื่นคือสวนหลังบ้านเนี่ยก็คือเป็นเกษตรสนุกความสุขที่ปลูกได้คือเข้ามาแล้วเขามีความรู้สึกว่าที่นี่เขามีความสุขแล้วเรามีความเป็นกันเองชาวบ้านที่นี่มีอัธยาศัยไมตรีที่เป็นมิตรต้อนรับทุกๆคนเข้ามาอย่างเป็นกันเองค่ะนี่ก็คือน่าจะเป็นอีกจุดเด่นจุดหนึ่งนะคะที่สวนหลังบ้านของเรามีนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ แล้วผู้ใหญ่มีการวางแผนในอนาคตไหมคะ ในการขยายการให้องค์ความรู้ไปสู่พื้นที่อื่นๆใกล้เคียงต่อไป
คือณตอนนี้ผู้ใหญ่ก็รับเป็นวิทยากรนะ
อืม
ไปถ้าที่ไหนเชิญมาผู้ใหญ่ก็จะรับไปเป็นวิทยากรนอกพื้นที่นะคะรวมทั้งแต่ละที่ที่จะเดินทางมาศึกษาดูงานที่นี่ก็สามารถที่จะติดต่อนะคะมาดูงานที่นี่ได้นะคะเราก็เปิดรับอยู่นะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ และสำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากจะมาที่นี่สามารถที่จะติดต่อหาข้อมูลจากช่องทางไหนได้บ้างคะ
คือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของผู้ใหญ่เองนะก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 ศูนย์ แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือที่เพจของสวนหลังบ้านค่ะ
สุดท้ายค่ะ อยากให้ผู้ใหญ่ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ในการเชิญชวนมาที่แหล่งเรียนรู้สวนหลังบ้านแห่งนี้ค่ะ
ค่ะก็สวนหลังบ้านเนี่ยเป็นสถานที่ธรรมดาธรรมดานะคะแต่เราสร้างมาด้วยความตั้งอกตั้งใจที่อยากจะนำศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่มากระจายให้กับประชาชนชาวไทยทั่วประเทศได้เห็นว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ง่ายๆเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้นะคะเราสามารถที่จะเริ่มต้นนะคะ นำหลักของพระองค์ท่านนั้นมาสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนด้วยการ เริ่มต้นปลูกด้วยแค่สองมือเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและในปัจจุบันนี้ค่ะศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านแห่งนี้นะคะได้กลายมาเป็นศูนย์รวมภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะที่หลายๆท่านได้เข้ามาที่นี่และได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆซึ่งกันและกันอย่างมีความสุขและที่นี่ค่ะก็กลายมาเป็นจุดท่องเที่ยวจุดนัดพบและพักผ่อนหย่อนใจรวมไปถึงการได้รับองค์ความรู้ต่างๆในเรื่องของการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ค่ะพร้อมทั้งเป็นการขับเคลื่อนคนในชุมชนนั้นให้สามารถที่จะหารายได้และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะรายการเดินหน้าปฏิรูปต้องขอขอบพระคุณคุณนงนุชสลาหอมที่ได้ให้เกียรติรายการเดินหน้าปฏิรูปมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่จะลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป